รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชม OLONZA Channel อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือของพี่ธงธงมกจกนะครับผมที่เปิดอยู่ที่โคราชนี่ผมอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับผม อาหารจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับผมจะมีด้านซ้ายนะเป็นว่าลานจอดรถของธงธงลงเรือนะครับผมลงเรือ <laughs> แต่ทีนี้ผมก็เลือกจอดเรียบร้อยแล้วครับผมจอดด้านหน้าเลยนะเอาเราเดินเดินเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม บรรยากาศหน้าหน้าร้านนี้แบบ จัดได้สวยงามนะครับผมเป็นเป็นการ present ที่โอเคเลย มีเรือแล้วก็มีพี่ธงธงยืนอยู่ในเรือแล้วก็มีป้ายธงบอก ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าให้นั่งถ่ายรูปหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแต่ว่า ว่าจะถามครับแต่ไม่ไม่ได้ถาม โอเคเราไปดูกันต่อเลยครับว่า ด้านหน้าเป็นยังไงบ้างโอ้โหนี่จัด จัดห้องครัวไว้ที่หน้าร้านเลยนะครับผมเพื่อให้กับ ทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับผมมาดูว่าความสะอาดความ น่าสนใจของอาหารเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ถือว่าเก๋มากครับผมเก๋มากแล้วก็เราได้เห็นถึงบุคลากร ที่ทำแล้วมีความสะอาดแล้วก็มีอาร์ตนะฮะนี่เป็นเป็นแนวแนวศิลปะนะครับผมศิลปะ ที่อยู่อยู่กับสายน้ำใต้น้ำอะไรสักอย่างนี่แหละทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรากินบนเรือ <laughs> ก็เก๋ดีครับผมเก๋ดีถือว่าสวยงามมากแปลกตาเลยนะครับผม เอาละทีนี้เราจะไปดูด้านในกันนะครับ ตามไปดูว่าด้านในจะเป็นบรรยากาศยังไง ไปชมครับผม ว้าว ผมเข้ามานี้แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมเย็นฉ่ำมากเลยก็ เราเราทึ่งกับบรรยากาศด้านในที่มีการ ใช้ วัสดุตกแต่งนะคล้ายๆแบบเอ่อ เรือนไม้เก่าๆนะครับมามาประดิษฐ์ประดอย แล้วก็อุ้ยผู้คนเยอะมากเลยครับวันนี้เยอะมาก ผมผมอาจจะไม่ใช้เสียงนะ คือเกรงใจคน <laughs> เกรงใจชาวบ้านเขาไม่กล้าใช้เสียงนะครับผมโอเคโอเคงั้นผมจะค่อยๆดูทางขวามือก่อนนะครับ นี่ฮะมี พนักงานโอ้ยแต่งตัว เป็นอัญมณีครับผมอันหนึ่งอันเดียวกันเลยหมดเลยแล้วก็ผนังครับผมโอ้สวยงามมาก แล้วก็มีนี่ พี่ธงธงครับผมไฮไลท์ของของงานเออ แล้วก็มีมีตรงนี้โอ้ยน่าสนใจมากนี่นี่ผมชอบตรงนี้นะนี่ ธงธงลงเรือนะครับผมมีมีเรือพายไปแล้วก็มีการเล่นของสายน้ำก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยดูบรรยากาศฝั่งนี้ดิ ผมจะแพลนดูให้ให้ดูช้าๆนะว่าเป็นยังไงนะครับผม ด้านบนนะครับผมประดิษฐ์ประดอยด้วยอันนี้อันนี้อันนี้ของจริงนะ ผมผมจับดูแล้วตอนแรกผมก็จะเด็ดออกมาดูสักใบแต่ก็ไม่ดีกว่าเพราะมันอยู่ใน มันไม่คือมันไม่คือโอ้โหนี่โต๊ะครับผม รองรับน้ำหนักได้ถึง ร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับผม <laughs> ใครอ้วนมากก็นั่งได้นะครับนี่ฮะนี่ไม่อ้วนก็นั่งได้นะครับผมดูดูด้านบนนะครับผมมีการ อืมสวยครับผมให้ให้ดูไปเลยครับผม ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ แต่ชอบครับชอบชอบ แบบนี้ชอบชอบนะครับ บรรยากาศก็ยังห่างๆนะครับผม นี่ตรงนี้เป็นตู้กระจกนะ ด้านนอกเป็นต้นไม้ นี่ ก๋วยเตี๋ยว อยู่กับถ้วยกระไก่ แล้วก็มีการสาดเส้นไปตามผนัง ใช้ได้ครับผม ไอเดียกูดเลย ใครจะเอาไปทำต่อก็ได้นะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำนะครับผม กำลังจะออกมาดูต้นไม้ต้นนี้ผมผมเห็นว่าผมน่าสนใจมากผมก็เลยแบบเอออยากจะมารีวิวดู เป็นต้นอะไรไม่รู้นะครับผม แต่ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาฝากผมด้วย ผมไม่รู้ว่าจริงๆ แต่เคยเห็นลูกมันอยู่แบบมันเป็นกลมๆ อาจจะสวยงามก็ได้นะครับผม อาจจะเป็นต้นไม้มงคลของพี่ธงธงเขาก็ได้ ถึงมาทำกรอบไว้สวยงาม ห้องน้ำครับผมตอนนี้ อุ้ย เป็นดอกไม้สีม่วงครับผม <laughs> ห้องน้ำผู้ชาย อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงครับ นี่ มีใส่ชุดประเจิดประเจิดนี่ มีมงกุฎด้วยเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เอออันนี้ล็อกเกอร์ครับผมสำหรับพนักงาน หรือเปล่าไม่แน่ใจ อีกแล้วครับผม เอาเราไปดูห้องน้ำชายกันดีกว่าว่าบรรยากาศห้องน้ำเป็นยังไงนะครับผมน่าใช้สอยขนาดไหน ถือว่า ร้านโอเคเลยนะครับผมนี่มีแยกของผู้ชายต่างหากเลยนะ ของผู้หญิงก็ต่างหากแล้วขัด ธรรมดาก็คืออุ้ย อุ้ยตรงนี้สวยงามมากครับผมเป็นอ่างล้างมือที่ วิจิตรพิสดารมาก ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะฮะนี่ระดับโรงแรมห้าดาวเลยครับผมเนี่ย เดี๋ยวเราขอสัมผัสดูก่อนครับ โอ้ยเย็นมือครับ อืมใช้ได้ครับผมใช้ได้ใช้ได้อืมล้างมือได้สะอาดหมดจดแน่ครับผม เราจะดูบรรยากาศไปเรื่อยนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวดูห้องน้ำก่อน ชักโครกครับผมโอ้โหสุดยอดนึกว่านั่งยองนะครับผม อันนี้สุดยอดเลยนะครับผม ได้ทั้งคนอ้วนคนไม่อ้วนได้ อันนี้ของผู้ชายก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวนะผม ขอเทส ดูก่อนนะว่าล้างมือเป็นไงบ้างเออ สุดยอดครับใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะ ใครยังไม่มามาลองดูเลยนะครับผมมาล้างมือในห้องน้ำได้ครับผม โอเคเมื่อเสร็จแล้วผมจะพาไปข้างนอกนะครับผม บรรยากาศด้านนอกนี้แบบมันสว่างมากนะแต่ว่า พอกล้องผมถ่ายมาแล้วมันเป็นแบบนี้ก็โอเคนะเนี่ย เขามีแยกเป็นกระจกไว้นะครับผมก็คือเมล็ดแมลงแมงหวีแมงวันก็เขามาเข้ามาไม่ได้นะครับผมต้องไปต่อคิวด้านนอกถ้าจะเข้ามาจริงๆนะครับผมนี่ต้นไม้ก็ได้กลิ่นอายของความสดชื่นนะครับผม มีผูกได้ผ้าเจ็ดสี เพื่อว่าโตขึ้นอนาคตนี่ ให้หวยแน่นอนครับผม เราไปดูกันต่อด้านในดีกว่าครับผม เดินไปดูเดินไปดูนี่ เป็นผนังนะที่แกะ ปูนปูนไม่สนิทเดี๋ยวเรามาดูไปไปไปดูโต๊ะโต๊ะก็น่านั่งนะโอเค ผมว่าน่าจะเป็นได้เวลาที่จะทานข้าวแล้วครับผม แต่ผมให้ดูมุมนี้นะนี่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 พี่พี่พี่ธงเขานั่งนั่งอยู่ ก็คือ ผนังปูนจริงนะครับผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นวอลเปเปอร์มันไม่ใช่นะฮะ นี่เขาก็ ติ้งตองติ้งตอง ทำเก๋ไก๋สไลเดอร์ดีครับผมใครอยากถ่ายรูปก็มาได้นะฮะ พนักงานก็ได้เวลาเสิร์ฟแล้วครับผมนี่ ผมก็จะนั่งรอไปสักพักก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ pan ไปให้ดูคร่าวๆนะครับผม โอเคเราได้เวลากินแล้วพี่ไอ พี่ไอชิมมาก่อนเลยครับผมนี่คือออเดิร์ฟครับผม กากหมู <laughs> ของมากไอ้อ้วน <laughs> นี่ฮะข้าวนี่มาเป็นโถนสวยงามครับผม จัดเรียงดีมาดู เล้งครับผมอุ้ยของชอบของโปรดเลยครับผมนี่ฮะนี่คน test ของเรา มาดูกันครับว่าเป็นยังไงมั่ง เดือดปุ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 ดเลยนะ เห็นแล้วส้มแค้วไหมครับผมน่าจะเผ็ดอุ้ยดูเนื้อครับดูเนื้อ ขาใหญ่มากครับผม หนึ่งในเมนูแนะนำครับผมของร้านธงธงลงเรือครับผม ใครสนใจก็มามาได้เลยนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็มาช่วยกันครับผมอุดหนุนจนเจอกันใครผ่านไปผ่านมาโคราชก็แวะมาหา อะไรทานได้เลยนะฮะ นี่ตอนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวก็มี ลูกชิ้นจะแยกเป็นมาให้ก็ได้นะครับผม แล้วก็มาดูเครื่องของของก๋วยเตี๋ยวนะ อุ้ยเดือดปุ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 ดเลยเนี่ยเส้นเราเลือกเลยนะผมมีเส้นสามเส้นเลยนะ เส้นมีเส้น เส้นเหลือง เส้นบะหมี่สิเส้นเหลือง แล้วก็ มี หมู ถ้าใครไม่รู้จะไปทานอะไรก็แนะนำนะครับผมร้านธงธงลงเรือนี่อร่อยมากนะครับผม ที่อยู่ที่โคราชขับรถมาไม่ไกลนะครับผมตอนนี้ได้เวลาทานแล้วแหละกับคนสองคน เอาไงดีเอาไงดีอ้วนหลังจากที่ทานเสร็จแล้วครับผมเราสั่งนี่มากินครับผมนี่ เป็น น้ำแข็งใสเกล็ดนะครับผม มี เอ่อ แซ่บครับผมแซ่บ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 อยู่นะฮะเป็นตบท้ายด้วยของหวานนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมอ้วนน้อยกิโลซังของเราจัดไป
เฉาก๊วยไม่อร่อย
และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือภาพโดยรวมของร้านนะครับผมร้านธงธงลงเรือนะครับถ้าใครผ่านมาตรงที่โคราชก็แนะนำเลยนะครับผมร้านนี้อร่อยมากครับผมโอเคครับผมจะกลับนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือภาพโดยรวมของร้านธงธงลงเรือนะครับ ถ้าใครผ่าน